ทรูวิชั่นนาวขอนำท่านผู้ชมมาติดตามการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกสองหรือเมืองไทยลีก matchday ที่ ยี่สิบ นะครับ วันนี้เราไปกันที่สนามศรีนครลำดวนชมเกมคู่ระหว่างศรีสะเกษยูไนเต็ดเปิดบ้านพบกับแพร่ยูไนเต็ดทีมนำนะครับ เกมคู่นี้มีคุณทศพลรัตนะและผมไกรสรเกศสมรับหน้าที่เป็นผู้บรรยายครับ ศรีสะเกษเจ้าบ้านเป็นฝ่ายเขี่ยบอลเริ่มเกมบุกจากซ้ายไปขวา เจอกันนัดแรกของฤดูกาลเป็น matchday ที่สี่ปรากฏว่าแพร่เปิดบ้านชนะได้ หนึ่งศูนย์ ก็อาจจะต้องใช้ระยะเวลาอีกสักระยะนะครับในการปรับจูนทีม บอลออกขวามาให้พงศักดิ์คลอจังหวะแรกได้ดิโลมงตรงนี้ชนคาน ยังไม่ข้ามเส้นนะครับ แล้วสองยิงตรงนี้ก็ไม่ถนัดแล้วก็ถากโคนเสาออกไป
โอกาสที่จะขึ้นนำครับจังหวะโมงของดานิโลนี่แหละครับ ดูจังหวะที่ให้มาริมเส้นตรงนี้ไม่ล้ำหน้าครับเปิดเข้ามาแล้วไดโลพุ่งมาโมงโอ้โหผ่านมือประตูของสุวัฒน์ศรีโนไทยไปแล้วครับแต่ว่าบอลมันยังไม่ข้ามเส้นเลยครับชนคานตกลงมา
มองหาตัวว่างในกรอบเขตโทษแล้วยิงเองบอลฉลับนิดนึงต้องปัดออกหลังครับสุภวัฒน์ โอกาสใกล้เคียง
ขึ้นคราวนี้ตัดเข้ามาแล้วยิงไกลจากนอกกรอบเขตโทษเองเลยครับเล่นเสาแรกแต่ว่าสุวัฒน์ศรีโนไทยปัดได้นะครับ
ศรีสะเกษสิบแปดประตูที่ทำได้นี่เป็นของดานิโลคนเดียวถึงสิบสามลูกตรงนี้ตัดได้ครับอาตาไอเนียยีวิ่งฉีกทำทางเลือกให้ดานิโลและจิ้มสวนสุภวัฒน์ไม่ได้ครับ เอาสองไม่มีใคร
สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจถึงใบเหลืองของสุภวัฒน์ ถือว่าอ่านจังหวะได้ดีครับแล้วมาอีกครั้งตรงนี้ เรียบร้อยเลยครับโอ้โหอานาอิเนียครับ โอ้โหตัดกลับมานี่กลายเป็นว่า ได้ประตูขึ้นนำเลยนะครับทางด้านของศรีสะเกษครับจังหวะจิ้มจ่อๆของอาตาอินเนียน่าจะเสียสมาธิไปเองครับตรงนี้ไม่ล้ำหน้านะครับ แล้วตัดกลับมาโอ้โหโดนแซงครับอาตาอินเนียโฉบตัดมาแล้วก็ จิ้มเข้าไปเลยนะครับ อืม
การดนายเนี่ยมองที่บอลนะครับเลยไม่เห็นอาต้าเนี่ยที่สอด รุชพงษ์เล่นเตะมุมสั้นครับเคาะคืนหลังกลับมาพงศักดิ์เปิดบอลโค้งแล้วได้มงครับโอ้โหชาลีครับครับขึ้นมาแล้วมงเต็มๆลูกนี้ที่เสาสองครับ ศรีสะเกษออกนำแพร่ยูไนเต็ดเป็นสองต่อศูนย์
โอ้โหเอาละครับลูกเตะมุมแล้วก็คราวนี้เลือกเล่นสั้นนะครับนี่ครับ เล่นสั้นทำให้สมาธิเกมรับของแพร่อาจจะเสียไปด้วยครับแล้วเปิดมาโอ้โห ข้ามศีรษะอ่องกองมันมาแล้วตกใส่ศีรษะของชาลีครับแบบพอดีพอดีเลยครับ บริเวณเสาไกล โอ้โห สองศูนย์ครับ
สี่คนนะครับแล้วมีนอนแอบอยู่ด้านหลังอีกหนึ่งคน หญิงสวนมาแล้วบนฉลับเสาสองซ้ำไม่ได้ครับโอ้โหอาทิตย์พีรบัน พยายามจะบังคับวิถีบอลให้มันตรงกรอบนะครับ
กูดูพยายามเต็มที่แล้วไม่ล้ำหน้านะครับจังหวะฉลับมาตรงนี้แล้วโอ้โห มันสะบัด ไม่เข้ากรอบแล้วครับนี่ครับถึงบอลช้าไปด้วยนะครับ
ยิงยาวมาไปลุ้นกันข้างหน้าครับ เก็บได้ เศรษฐวุฒิ ถึงเส้นหลังหักกลับมาดีดตรงนี้เสาไกลไม่มีใครครับ เกือบไปครับประตูไล่มาหนึ่งสองของแพร่ยังไม่ได้
มีอารมณ์อยู่นี่ดูจังหวะที่ไขว้ตรงนี้ครับโอ้โหเกือบได้ครับเป็นลูกกุลกิจนะครับที่เติมมา โอ้ถ้าได้มานี่ น่าสนใจเลยนะครับแต่ไขว้ตรงนี้โดนบางไม่น้อย ศรีสะเกษ
จบเกมนะครับเป็นอันว่าศรีสะเกษยูไนเต็ดครับเล่นในบ้านเอาชนะทีมจ่าฝูงแพร่ยูไนเต็ดไปสองประตูต่อศูนย์นะครับ